วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องของธนสิทธิ์ จะเป็นไม้จะเป็นสัตว์จะเป็นอะไรต่างๆเยอะมากอะไรที่แปลกๆเขาถือว่าของเหล่านี้เป็นของมีคุณ ทางเหนือเนี่ยผมพูดตรงนะเขายังมีการไหว้พวกนี้อยู่นะครับแต่เขาไม่ได้เอาออกมาให้คุณดูเท่านั้นเอง ครับสวัสดีครับผมจิวจักรพงศ์นะครับในช่อง SUPER JILL กูรูมูนะครับวันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องเครื่องรางอีกแล้วนะครับก็เป็นเครื่องรางสายของธนสิทธิ์ ของธนสิทธิ์คืออะไรธนสิทธิ์คือของที่เกิดจากธรรมชาติธรรมชาติสร้างขึ้นมา โบราณเชื่อว่านะครับเทวดาสร้างผู้มีอิทธิฤทธิ์สร้างหรือพวกเหนือธรรมชาติสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาใครไปได้ไปพบไปเจอไปได้เห็นนะครับก็จะเป็นของบุคคลนั้นนะครับก็เทวดาผีสางต่างๆผู้มีเหนือธรรมชาตินะครับผู้วิเศษต่างๆท่านเป็นคนประทานให้นะครับโบราณเนี่ยอย่างคนทางเหนือนะครับเขาเชื่อกันเรื่องคด คดอะไรคดข้าวหรือคดอะไร คดเนี่ยคอควายต่อเต่าเนี่ยคดคำว่าคดเนี่ยหมายความว่ามันเป็นของที่มีฤทธิ์ในตัวความทนสิทธิ์ในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกนะครับไม่ต้องไปที่จะไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเทวดาสร้างขึ้นมานะครับคดเนี่ยมีต่างๆเยอะมากนะจะเป็นไม้จะเป็นสัตว์จะเป็นอะไรต่างๆเยอะมากนะครับคดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คดที่เขานิยมกันนะครับก็จะเป็นคดขนุน เกิดจากในลูกขนุนบ้างนะครับเกิดจากในต้นขนุนบ้างนะครับอย่างต้นชัยพฤกษ์นะครับก็จะมีตุ่มตุ่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นคด ต้นชัยพฤกษ์ผมก็งงนะเขาก็ไปแงะแงะแงะออกมาเป็นเม็ดเม็ดก้อนๆนั่นน่ะเขาเรียกว่าคด มันก็เหมือนกับหูดที่ขึ้นตามตัวเราแต่ว่าคนโบราณเนี่ยอะไรที่แปลกๆอะไรที่ผิดธรรมชาตินะครับที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเองโดยที่ไม่ได้ทั่วไปเขาถือว่าของเหล่านี้เป็นของมีคุณโบราณเนี่ยคดต่างๆนะครับคนที่เขาเล่ากันก็เป็นพวกชาวเขาชาวดอยหรือชาวป่านะครับทางอีสานก็มีนะครับเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยเขานั่งอยู่เนี่ยประมาณหัวค่ำหัวค่ำเนี่ยบางทีเขาสูบบุหรี่แล้วนั่งดูเนี่ยแล้วบางทีมันมีเสียแสงเหมือนดาวตกลงมาในจุดนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเขาจะต้องไปดูไอ้ตรงจุดนั้นน่ะ มันมีอะไรพอไปดูจุดนั้น มันจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องขุดมันก็เจออาจจะเจอเป็นคดบ้างเป็นคดตับบ้างเป็นคดหลากหลายชื่อนะครับแต่ละท้องถิ่นเรียกไม่เหมือนกันบางคดปวกมันคดอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าถือว่าเทวดาให้ประทานมาแล้วนะครับผู้ที่ไปพบไปเจอนะครับถือว่าของสิ่งนั้นน่ะมีฤทธิ์นะครับเอาไว้ใช้ในด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยเตือนภัยโชคลาภอะไรต่างๆเรียกทรัพย์เรียกเงินแล้วแต่นะครับว่าจะเอามาใช้ในด้านเกี่ยวกับอะไร วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับก็จะเป็นสะเก็ดดาว สะเก็ดดาวนะครับแตกต่างกับอุกกาบาตนะครับอุกกาบาตเนี่ยถ้าคุณไป search หานะครับก็จะเป็นอุกกาบาตเนี่ยตกทั่วโลกเลยนะครับตกมาจากท้องฟ้าอุกกาบาตมีหลายประเภทนะครับจะเป็นแก้วก็มีนะครับจะเป็นแร่เหล็กก็มีจะเป็นหินก็มีนะครับอุกกาบาตกับสะเก็ดดาวต่างกันนะครับอันที่ผมมาเอาให้ชมเนี่ยนะครับคือสะเก็ดดาวถ้าเรียกทางวิทยาศาสตร์คือเทคไทนะครับสะเก็ดดาวเกิดจากธรรมชาตินะครับสะเก็ดดาวไม่ได้เป็นโลหะที่หล่นมาจากนอกโลกแต่เป็นการระเบิดจากอุกกาบาตนะครับที่พุ่งชนเข้าโลกแล้วเกิดความร้อนเกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อนนะครับ พอชนโลกปุ๊บเกิดความร้อนทำให้ทรายต่างๆละลายแล้วระเบิดเกิดขึ้นอุกกาบาตสร้างความร้อนแล้วทำให้ทรายหรือแร่ธาตุต่างๆบริเวณนั้น ระเบิดเกิดขึ้นแล้วก็ตกมาเป็นชิ้นแบนๆนะครับอันนี้ก็เรียกว่า UFO บ้างแล้วแต่ที่นะเขาเรียก UFO บ้างหรืออะไรบ้างแล้วแต่หยดน้ำฝนบ้างหรือเป็น มีลูกกลมๆมีหลากหลายลูกนะครับบ้านเรานะครับจะเป็นอุกกาบาตแบบเทคไทแบบดำจริงๆไม่ใช่สีดำนะเขาสีชา เหมือนกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับแต่ว่ามันเป็นความเข้มข้นของสีเขาเพราะว่าความเข้มข้นของพวกนี้แร่ธาตุเนี่ยที่เกิดจากบริเวณที่หล่นเนี่ยมันแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันส่วนใหญ่นะสะเก็ดดาวเหล่านี้นะครับจะเกิดในภาคอีสาน เขาเรียกเทคไท ฟิลิปปินส์มีไหมมีครับอินโดมีไหมมีคล้ายกับเรานะครับสีดำเหมือนกันแต่เขาจะเปาะกับเรามันก็คือแก้วนั่นแหละทรายนะครับโดนความร้อนมากๆก็คือแก้วนะครับมันเปาะมากก็คือเชื่อว่าเป็นของจากธรรมชาติเขาถึงเรียกว่าอุกามณีนะครับฟังนะอุกามณีนะครับหรืออัญมณีจากท้องฟ้าอัญมณีจากท้องฟ้าเนี่ยก็คือเพชรนิลจินดาจากท้องฟ้าที่หล่นลงมานะครับใครได้ไปขุดใครได้ไปเจอนะครับส่วนใหญ่โบราณเนี่ยก็จะเจอกันนะเดี๋ยวนี้ก็ยังเจอกันนะครับก็จะเป็น ดินลูกรังแดงๆเนี่ยจะค้นเจอเล็กเม็ดเล็กใหญ่แตกกระจุยกระจายเพราะมันระเบิดนะครับในภาคอีสานบ้านเราเนี่ย เป็นวงกว้างมากนะครับกาญจนบุรีก็มีนะครับเวลาเขาขุดเขาเจอกันนะครับครูบาอาจารย์สมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาจะเชื่อว่าของเหล่านี้เป็นของจากเทวดา บันดาลลงมาให้นะครับเวลานั่งกรรมฐานนั่งสมาธินะครับจะเข้าจิตได้ง่ายนะครับอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะว่าเวลานั่งสมาธิในถ้ำ ว่านั่งสมาธิในป่าในเขา เวลามีของพวกนี้มันตกตกหล่นหล่นเวลาท่านธุดงค์ก็หยิบมานะครับถือว่าของเทวดาเอาไว้เวลามานั่งวานั่งกรรมนะครับ แน่วแน่จิตนะจะเข้าได้ไวกว่า แล้วเวลา สมัยนี้เวลาใครไปทำบุญทำทานนั่งสมาธิกูจงกรมเรื่องต่างๆก็จะมีของพวกนี้นั่งกรรมฐานคือมันก็เหมือนกับเครื่องมือเครื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้จิตเรา แน่วแน่ขึ้นนะครับแต่ว่าพลังงานครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พลังงานสูงมากเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ความร้อนที่ลงมาจากนอกโลกนะครับไม่รู้ผ่านมากี่จักรวาลนะครับระบบสุริยะจักรวาลไม่รู้มาจากไหนนะครับกระแทกลงมาด้วยความร้อนนะครับแล้วก็กลายเป็นอุกามณีหรืออัญมณีจากท้องฟ้านะครับอันนี้จะต้องบอกว่าเป็นคดชนิดหนึ่งที่เกิดจากธรรมชาติที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าหนึ่งผมมีเยอะด้วยความชอบเครื่องรางของขลังอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีแบบเป็น10โลฮะเป็น10โลนะมันก็จะเป็นอันนึงก็เหมือนกับน้ำหนักก็จะเป็นเหมือนหินทั่วไปแต่จริงๆเขาไม่ใช่หินเขาเป็นแก้ว เราจะเห็นเป็นไฟเป็นขอบเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีรูปลักษณ์ไม่เหมือนกันมีความแตกมีความบิ่นมีความ ระเบิดออกมาจากความร้อนของสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะครับมีสีนี้สีเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมีสีส้มก็มีนะครับแต่เป็นทางตะวันออกกลางจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วทางเลยไปอียิปต์จะเป็นสีส้มผมเชื่อว่านะทรายแถบๆนั้นน่าจะมีแร่ธาตุต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับถือว่า ของเหล่านี้นะครับมันมาจากท้องฟ้ามันมาจากสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้แต่งเติมขึ้นมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นถือว่าเป็นของธรรมชาติที่เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้มาผมเคยเอาไปตัดนะครับเคยเอาไปตัดคุณเชื่อไหมว่าไปเอาไปตัดแล้วเนี่ยมันแตกระเบิดทั้งก้อนเลยนะ นักวิทยาศาสตร์บอกแล้วว่ามันมีความเครียดอยู่ในแก้วนะครับเวลาเราส่องนะครับส่องมาเนี่ย สีมันจะออกเป็นสีอัมพันธ์นะครับถือว่าเป็นอัญมณีที่สวยนะครับแต่บางคนบอกว่าเป็นสีดำไม่ใช่นะครับเหมือนหยกดำเนี่ย ถ้าคุณเคยเห็นหยกดำนะส่องมามันจะสีเขียวนี่เหมือนกันนะครับสีดำกัน ส่องออกมาเหมือนสีอัมพันเลยนะครับสีแบบชาชาเข้มๆนะครับสวยงามมากนะครับเวลาส่องออกมาแล้วจะสวยงามคนโบราณเนี่ยถ้าไม่ใหญ่มากเขาจะเอามาห้อยคอนะครับเอามาห้อยแขนนะครับเขาเชื่อว่าโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นหินมงคลนะครับสมัยโบราณนะครับในพระธาตุต่างๆในเจดีย์ต่างๆแม้แต่ในขันน้ำมนต์นะครับก็ยังมีอุกามณีนะครับสะเก็ดดาวอันนี้อยู่นะอัญมณีอันนี้อยู่นะอยู่ในนั้นด้วยชื่อว่าเป็นของมงคลน้ำนั้นก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับในเจดีย์ก็จะมีของพวกนี้อยู่ด้วยนะครับตอนแรกผมเอ๊ะทำไมในเจดีย์นี่เขาเอาออกมาในพม่าเนาะทำไมเขามีของพวกนี้เราถึงมารู้ว่าอ๋อของเหล่านี้คือของมงคลของที่เขาเชื่อว่าเทวดาส่งเอามาให้ใช้เอามาให้บูชาเอามาให้พกติดตัวผู้นั้นใครได้พบใครได้เจอเหมือนพระธุดงค์เนี่ยที่ท่านบอก อาตมาได้พบได้เจอถือว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะประทานให้มาท่านก็เอามานั่งกรรมฐานท่านถึงเข้าสู่จิตได้ไวขึ้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับก็เวลาพกพานะครับถ้าเป็นเล็กๆนะครับถ้าเป็นเล็กๆเล็กกว่านี้นะมันมีเล็กกว่านี้นะก็จะไปรัดเขาก็จะเอาเงินนะครับมาพันเป็นตะกร้อนะครับห้อยหรือบางทีไม่ห้อยเขาก็ใส่กระเป๋านะครับอันนี้หายากนะครับต้องบอกก่อนของปลอมมีแล้วนะครับต่างชาติทำออกมาแล้วครับแล้วระวังให้ดีนะครับขายกันหลักร้อยนะครับระวังให้ดีนะครับเพราะของปลอมออกมาผมตอนแรกนะสมัยนี้ผมสะสมมาประมาณ20 กว่าปีนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีการนิยมกันแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นหินทั่วไปพอมีการค้นคว้าของดาราศาสตร์นะครับแล้วก็ธรณีวิทยาว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่มีเกิดขึ้นในพื้นดินมันต้องมีการหลอมเหลวไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแน่นอนมันต้องมีความร้อนนะครับที่ปะทะ ลงมาแล้วทำให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้น ก็กลายเป็นของที่หายากพอของหายากเขาก็ตั้งชื่อว่าเทคไทพอเทคไทเกิดขึ้นมาคนรู้จักมากขึ้นคนรู้จักก็แสวงหา เป็นอัญมณีที่หายากแล้วก็ถ้าใครได้มีแล้วนะครับก็ จะเรื่องโชคลาภนะครับแคล้วคลาดนะครับเรื่องค้าขายเรื่องดวงอันนี้นะผมบอกว่ามีคนบางคนนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องดวง ดวงไม่ดีเลยดวงทั้งปีดวงไม่ดีเขาเอาไปนะครับแล้วเขาก็เอาไปตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอให้สิ่งต่างๆที่ไม่ดี กลับร้ายกลายเป็นดีเกิดขึ้นเขาก็พกพาห้อยของเขาแล้วเขาก็เกิดชีวิตใหม่ได้ชีวิตใหม่ๆขึ้นมาโอกาสใหม่ดีขึ้นมาเล่าให้ผมฟังก็เป็นเรื่องที่ดีครับอันนี้ก็อะไรที่มันเป็นตอนนี้เนาะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่ดีคุณบูชาแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นคุณบูชาไปอะไรที่บูชาแล้วเดือดร้อนตัวเองคนอื่นก็เดือดร้อนอะไรก็เดือดร้อนปัญหาคุณก็เลิกบูชาไม่ต้องบูชานะครับเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเท่านั้นก็พอครับ คดเนี่ยมันมาจากธรรมชาตินะครับแต่อีกอย่างหนึ่งสิครับคือ ปลอดกลอ คุณได้ยินไหมครับ เนี่ยสั่นอันเดียว แม้สั่นอีกอันหนึ่งก็สั่น ร่วมกัน ประหลอดกลอจะบอกให้ฟังนะครับที่มาที่ไปของเขามีหลายกระแสมากนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นลูกอมไม่ใช่นะครับลูกอมเป็นอีกแบบหนึ่งกระสุนปืนพม่ายิงเข้ามาไทยยิงพม่าไม่ใช่นะครับอันนี้ข้างในเป็นลูกประหลอดนะครับอยู่ข้างในกลมๆนะครับมีกี่เม็ดไม่รู้โบราณมีความเชื่อสองแบบนะครับบางเชื่อนะครับความเชื่อฝังเอาไว้ตามกำแพงนะครับโบสถ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ป้องกันภัยเวลามีภัยมาจากข้าศึกมันจะสั่นเตือนนะครับพอพื้นมันสะเทือนมันจะสั่นเตือนมันจะสั่นเตือนกึกๆนะครับแล้วบางคนก็บอกว่าเอาไว้กันไสยศาสตร์มนต์ดำผีร้ายมันก็จะสั่นนะครับมันจะสั่นถ้ามามันจะสั่นหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเตือนภัยแผ่นดินไหวนะครับก็จะสั่นนะตามกำแพงโบสถ์นะที่เขาฝังเอาไว้จะสั่นเลยนะครับ พุ่งตรงว่า ของเหล่านี้นะครับ มีความเชื่อแตกต่างกัน มากๆนะครับที่ผมมีนะครับที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นลูกใหญ่ใหญ่เท่าประมาณนี้นะฮะลูกมะขวิดใหญ่กว่าลูกเทนนิสนิดนึงนะครับเขาเอาไว้บนยอดเจดีย์นะครับเพื่อบนยอดเจดีย์เนี่ยเวลาแผ่นดินไหวพายุมาเนี่ยก็จะสั่นคนรอบวัดเนี่ยคนรอบวัดก็จะได้ยินนะครับก็รู้แล้วว่ามีการแผ่นดินไหวหรือลมพายุมานะครับเขาก็จะได้ระวังบ้านเรือนระวังต่างๆนานานี่คือการใช้เตือน แต่อีกกระแสหนึ่งนะครับที่ผมศึกษามานะครับ ประหลอดกลอเนี่ยนะครับสมัยโบราณเนี่ยเขาเอาไว้แทนพวกคนที่เป็นทองแดง นะ ไข่ทองแดงเคยได้ยินไหมครับนะหรืออันทะลูกเดียวนะครับ ในสมัยโบราณนะครับมีการเล่าจากลาลูแบร์นะครับมาฟังกัน ของเหล่านี้ นะครับเขาเอาไว้ที่ลูกอันทะ สมัยโบราณเนี่ยใครมีของเหล่านี้เลิศนะครับสมัยก่อนเขานิยมกันแบบนี้นะคุณแล้วก็นิยมฝังมุกแล้วฝังกันแบบโอ้โหและคุณคิดดูแล้วลูกขนาดนี้นะทำเป็นลูกอันทะ และลูกเล็กนะครับสามารถฝังเป็นมุกแล้วฝังมุกเนี่ยไม่ใช่คนทั่วไปฝังนะต้องคนที่มีอันจะกินนะพระมหากษัตริย์สมัยโบราณนั่นแหละเขาเชื่อกันมาว่าต้องเป็นทองนะครับถึงจะเอาไว้ฝังนะคนทั่วไปก็อาจจะเป็นทองแดงเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝังเพื่ออะไรเพื่อเหมือนโชว์พาวอ่ะเดินไปไหนมาไหนจะดังโกงเกงโกงเกงโกงเกงเดินเหมือนแบบ เหมือนอวดอ่ะใครก็เหมือนเจาะหูอ่ะเจาะหูอวดใช่ไหมล่ะเหมือนโชว์ใช่ไหมนี่เดินไปไหนใครก็จะแบบได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแล้วที่มาดีกว่าว่ามาจากไหนนะครับความเชื่อเหล่านี้มาจากประเทศจีน เราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนเพราะประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการทำแบบไข่ทองแดงเนี่ย ในฮ่องเต้นะฮ่องเต้สมัยโบราณเนี่ยเดินไปไหนนะอันนี้ตามพงศาวดารของจีนเลยนะเนี่ยถึงบอกว่า สิ่งเหล่านี้ เราก็เพิ่งไปรู้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนในการฝังของพวกนี้ได้รับอิทธิพลมายังไงก็คือพ่อค้าวานิชที่มาจากประเทศจีนมาโล้สำเภาขายในอยุธยาในสมัยโบราณนะครับเวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงดังเหมือนยศถาบรรดาศักดิ์นะครับความมั่งคั่งร่ำรวยโอ้ยใส่คุณคิดดูว่า สมัยก่อนคือ จ้าบที่สุดแล้วอ่ะเหมือนสมัยเนี้ยต้องแบรนด์ใช่ไหมแต่สมัยก่อนไม่มีแบรนด์นะครับมีไอ้นี้อันเดียวนะครับเดิน เสนาอามาตย์หรือนางสนมได้ยินเสียงปุ๊บโอ้โหจะต้องแบบโอ้โหมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องจามหรือกระแอมแค่เดินมาเนี่ย เสียงแบบนี้มาโอ้ยมาแล้วทุกคนจะต้องเตรียมตัวเตรียมรับเสด็จเตรียมอะไรเงี้ย ฮ่องเต้ก็เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับประโยชน์มันคืออะไรไม่มีใครรู้นะประโยชน์มันคืออะไรแต่เป็นการประกาศบารมีประกาศความมั่งคั่งประกาศเสียงที่อยู่ในร่างกายเขาเชื่อว่าการก่อเกิดมนุษย์อยู่ที่ อวัยวะเพศนะครับเขาก็เลยเอาไว้ที่ไข่จะมีไข่2ใบลูกอัณฑะ2ใบหรือจะมีทองแดงอัณฑะใบเดียวเขาก็ใส่ครับเขาฝังกันจริงๆแล้วปลอดกอเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่เอาไว้ที่อัณฑะอย่างเดียวนะครับเขาเอาไว้พกเอวด้วยนะครับใส่ถุงผ้าพกมัดใส่ผ้าแล้วพกไว้ข้างเอวนะครับมีการขุดค้นนะครับแล้วก็เจอปลอดกอนี้เยอะมากนะครับ ในการขุดค้นนะครับก็เป็นแฟชั่นหนึ่งในสมัยโบราณนะครับซึ่งความเชื่อนะครับด้านปลอดกรอเนี่ยผมเชื่อนะครับในด้านเกี่ยวเตือนภัยนะครับในด้านเกี่ยวกับเรื่อง กันคุณไสยมนต์ดำให้ระแวดระวังแต่ฝั่งจีนเขาก็เชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับว่าเขาเอาไว้ในลูกอัณฑะนะครับหรือเอาไว้ในการฝังมุกของประเทศจีนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมยังบูชาเลยมันอยู่เฉยๆแล้วมันจะได้ยินเราจะได้ระวังตัวนะครับ มีภัยมีสิ่งไม่ดีไสยศาสตร์มนต์ดำผีร้ายเราจะได้เตือนภัยแต่อีกมุมหนึ่งนะครับเราก็เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้ฟังว่ามันมีการปูมีเขียนแบบนี้ว่าฮ่องเต้ในสมัยโบราณนะครับหรือพระมหากษัตริย์สมัยอยุธยาเนี่ยนะครับเขาเอาไว้ในอัณฑะนะครับซึ่งอาจจะเอาไว้เพื่อป้องกันนะสิ่งไม่ดีก็ได้อันนอนแล้วมีคนที่จะมาปองร้ายมันสั่นขึ้นมาไม่รู้จะฝังตรงไหนในร่างกายอ่ะก็อาจจะไปฝังที่ตรงนั้นก็อาจเป็นไปได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับความเชื่อผมยังเชื่อว่าเครื่องรางของขลังแบบนี้นะครับหายากมากนะครับใครมีเอาไว้เก็บไว้ดีๆนะครับเพราะของเหล่านี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นของหลายร้อยปีนะครับที่เชื่อกันมานะครับปัจจุบันนี้นะครับปลอดกอแบบนี้หาชมได้ยากนะครับแล้วก็จะเป็นของใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับก็โปรดระวังนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า ปลอดกอนะครับมีทั้งสองด้านครับ ด้านที่เราเชื่อและด้านที่อิงประวัติศาสตร์ของประเทศจีนครับ ส่วนนะครับที่คนที่พกติดตัว เครื่องรางต่างๆนี่ผมจะแนะนำให้ดู วันนี้คุยเรื่อง ปั้นเหน่ง ใครหลายๆคนเนี่ยถามผมเรื่องปั้นเหน่งกันมาเยอะมากนะครับ ปั้นเหน่งเนี่ยต้องก่อนว่าคำว่าปั้นเหน่งเนี่ยมาจากอาจารย์สันตินะครับ แม่ช้อยนางลำนะครับที่ท่านเป็นคนเอามาเขียนนะครับเรื่องปั้นเหน่งคือคำว่าปั้นเหน่งคือหัวเข็มขัดนะครับหัวเข็มขัดแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกปั้นเหน่งแต่พอมาในเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับก็เลยเอาเรื่องคำว่าปั้นเหน่งเกิดขึ้นมานะครับในการที่เอามาพูดถึงเรื่องปั้นเหน่งว่า เอาเจาะกะโหลกหน้าผากกลางกะโหลกหน้าผากเนี่ยเอามาใช้ในเกี่ยวกับเรื่องการสะกดวิญญาณนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับปั้นเหน่งทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือปั้นเหน่งนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับจะมีหลากหลายนี่อันนี้โพรงไซนัสนะครับอันนี้คือโพรงไซนัส ปั้นเหน่งจะอยู่ข้างหน้าเรา นี่นะครับคือปั้นเหน่ง นะครับอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับมีทั้งจานทั้งขอมนะครับจานทั้งภาษาขืนจานทั้งภาษาไทยใหญ่พม่ามีหมดนะครับอักขระเลขยันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนุนดวงเรื่องการรักษาเรื่องการแคล้วคลาดอะไรต่างๆไล่ผีต่างๆทุกอย่างอยู่ตรงหลังนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยนะครับบางคนบอกเป็นกะลาหรือเปล่าพี่ทำไมเหมือนกะลาเลย กะโหลกเรานะตรงนี้จะเป็นส่วนกลางเขาเรียกว่าตาที่3การพกพาการใช้ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นทางเชียงตุงไทยใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นถ้วยอย่างนี้นะฮะถ้วยอย่างนี้นะครับถ้วยอย่างนี้นะครับตรงนี้เป็นสันนะครับตรงนี้เขาจะเรียกเป็นสันของกะโหลกไซนัสนะพงไซนัสตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เวลาเขาเอายาต่างๆผงยาต่างๆเนี่ยเขาจะมาบดใส่ตรงนี้นะครับบดเป็นยาลูกก้อนเป็นยากวาดเป็นยาทาเป็นยาทุกอย่างนะครับบดเนี่ยบดให้ละเอียดนะครับด้วยว่านสมุนไพรอะไรต่างๆบดตรงนี้หรือเป็นยาสักนะยาสักดำยาสักแดง ยาสักดำยาสักแดงเนี่ยเวลาเขาใส่เนี่ย เมื่อก่อนนะเขาเอาผีเป็นหลักนะครับสมัยโบราณนะครับผีเจาะแล้วก็สักนะครับเขาจะเอาอะไรก็แล้วแต่ของแข็งๆเลยบดทุกอย่างบดเขาจะบดใส่นะครับเพื่อที่จะเอาไว้กวาดยาเด็กนะครับหรือเอาไว้ทา แผลทาต่างๆเขาสารพัดพวกโบราณเขาใช้ผีนะครับเวลาเขาป่าเขาดงเนี่ยเขาจะพกติดตัวใส่ย่ามไปนะครับแล้วมีมีดพาอันหนึ่งเวลาเขาเจอผีป่าผีเขาเขาจะเอา บริกรรมคาถา เพื่อให้ผีป่าผีเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเขาอันนี้คือเวลาพรานป่าเข้าป่านะครับปั้นหนึ่งทุกชิ้นนะครับมีดวงจิตวิญญาณ ทุกชิ้นนะครับแม้แต่ชิ้นเล็กๆเนี่ยผมก็สัมผัสได้ ทุกชิ้นนะครับเพราะว่าเขามีดวงจิตดวงวิญญาณอยู่ทำไมถึงพูดแบบนี้ไม่ไปผุดไม่ไปเกิดมากับขังผมไม่ได้เป็นคนผ่าไม่ได้เป็นคนเลาะไม่เป็นคนตัดไม่เป็นคนเลื่อยออกมาแต่นี่เป็นของโบราณที่เป็นของสืบทอดต่อๆกันมาอย่างเช่น ดวงจิตวันนี้ เขาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงอายุประมาณ40กว่า นะครับก็ตกทอดต่อๆกันมานะครับเขาก็เอามาเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในเกี่ยวกับเรื่องการรักษาการคุ้มครองนะครับบางบ้านก็จะมีปักคำนะครับปักคำนะฮะ เป็นปักคำ108หัวเนี่ย108หัวเจาะกว่าจะเจาะได้มา108ชิ้นเนี่ยเขาเอามาร้อยแล้วเป็นเขาจะเป็นพวกเป็นหมอผีทางเหนือนะผมพูดตรงนะเขายังมีการไหว้พวกนี้อยู่นะครับแต่เขาไม่ได้เอาออกมาให้คุณดูเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเอาออกไปดราม่าเอาออกไปเดี๋ยวก็ว่าออกไปไม่เป็นมงคลไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นกลายเป็นทะเลาะกันอยู่นั่นน่ะก็เลยไม่เอาออกมาให้ดูดีกว่าก็มีการประเพณีกันนู่นนี่กันไปอย่างเช่นทุกวันนี้เกจิในโลงแก้วก็นั่นน่ะคือเอาไว้ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ปฏิปทาท่านนะคุณงามความดีในการสร้างวัดสร้างวาท่านนี่คือ จุดหมายในการที่เอาร่างท่านยังเก็บเอาไว้นะครับหรืออัฐิต่างๆหรือปั้นเหน่งต่างๆที่ผมวางไว้เนี่ยเขาเอาไว้เพื่อที่ให้ระลึกนึกถึงหรือเอามาใช้ประโยชน์หรือเอามารักษาโรคนะครับ ให้ผีช่วยผีในการรักษาเมื่อก่อนเนี่ยการเกิดโรคต่างๆเนี่ยเขาชื่อว่าผีมันผู้กระทำให้เกิดโรค โรค ก็คือผีผู้กระทำให้เกิดโรคนะครับก็เลยต้องใช้ผีต่างๆนะครับหรือน้ำมนต์หรือไสยเวทหรือ ทุกอย่างเวทมนต์คาถาในการรักษาไอ้ที่ผมเอานำมาเนี่ยนะก็เป็นหลากหลายอันนี้เป็น100 ปีนะครับอันนี้เป็น100 ปีนะครับปั้นเหน่งเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นปั้นเหน่งเหมือนกันนะครับจะใหญ่หน่อยอันนี้เก่านะครับแล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับ เขียนเอาไว้ตรงกลางหน้าผากนะครับตรงนี้จะมีเขียนกลางนะคะบางคนมองว่าเป็นการ สะกดวิญญาณดูวิญญาณหรือเปล่า ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆเขาอักขระเลขยันต์เอาไว้ใช้เพื่อที่เอาไว้ใช้เจิมที่เจิมนู่นเจิมทุกอย่างเจิม บทยาทุกอย่างอะไรเกี่ยวกับตัวเองพกติดตัวใช้ในยามคับขันไม่สบายเป็นไข้ป่าก็เอายาสมุนไพรมากินอันนี้คือหลักของโบราณนะครับมีการแพทย์ยังไม่ทันสมัยนะเขาก็ใช้ผีเป็นหลักนะครับ ปั้นเหน่งมีหลากหลายไม่เป็นรูปนรสิงห์ก็มีนะครับอันนี้จะเป็นทาง มอญพม่านะครับทางมอญพม่าเขาจะใช้เป็นรูปนรสิงห์ปั้นเหน่งเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกว่าต้องใช้ข้างหน้าเท่านั้นใช่ไหมเนี่ยจุดข้างหน้านี่ไม่จริงนะครับปั้นเหน่งเนี่ยใช้ได้ทุกส่วนอย่างนรสิงห์เนี่ยใช้ขมองซ้ายนะครับขมองขวานะครับกะโหลกเราจะมีการแบ่งนะครับมี 3-4 ส่วนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหลังก็มีนะครับเป็นท้ายทอยท้ายทอยจะเป็นด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับหนุนดวงนะครับใครพกใครมาใครมีใครพาใครไปเจอสิ่งเลวร้ายใครไปเจอเสือสมิงใครไปเจอผีป่าผีเขา ร้ายๆนะครับก็สู้เขาได้อันนี้ก็คือใช้ในด้านเกี่ยวกับพกพานะครับหรือการใช้นะครับส่วนใหญ่คนที่เอามาใช้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงปั้นหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับ น้อยมากจะเป็นผู้ชายผู้ชายเนี่ยสมมติผมผู้ชายเนี่ยอาจจะเอามาเป็นของอาจารย์ผู้นั้นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นพวกสลาเป็นพวกครูบาอาจารย์ที่มีฤทธิ์มีเดชถึงจะไปเอามาได้นะครับคนทั่วไปนี่เอามาไม่ได้เพราะอะไรผู้ชายคุมยากครับปั้นหนึ่งผู้ชายจะดื้อนะครับผู้หญิงจะคุมได้ง่ายกว่าวิธีการใช้ต่างๆเนี่ยผมพูดตรงว่า ใช้ได้หลากหลายนะบางคนเอามาแกะเป็นสิงห์แต่จริงๆเขาเรียกว่าพญาปุริศาสตร์นะครับพญาปุริศาสตร์คือยักษ์ตนหนึ่งนะครับที่เขามีความเชื่อกันนะครับข้างหลังก็จะเป็น กะโหลกเว้าๆธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะเป็นยักษ์นะครับเอามาห้อยนะครับ ก็อันนี้คือปั้นหนึ่งของผมถึงบอกว่า1ใน5จักรพรรดิด้านเครื่องรางสายพลายหนึ่งในนั้นคือปั้นหนึ่งครับสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่กับคู่คนไทยตลอดครับ มีดราม่ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับการเอาชิ้นส่วนมนุษย์ซากมนุษย์มาทำเครื่องรางของขลังโบราณเนี่ยเขาไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับนะการแพทย์ก็ไม่มีนะครับตัวใครตัวมันอยู่ในป่าในดงเขามีผีป่าผีเขาผีบรรพบุรุษไปขุดบรรพบุรุษออกมาคือไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาครับมีอนามัยไหมไม่มีอนามัยนะครับยาสมัยก่อนก็ไม่มีนะครับต้องเชื่อของเหล่านี้สมัยโบราณเขาไม่มีนะครับยารักษาโรคเขามีแต่การทำบุญเขามีการทำบุญใหญ่เกิดขึ้นการทำอะไรเกิดขึ้นนะครับสมัยก่อนพึ่งพระเป่าปลุกเสกนะครับนะฮะและเรื่องกฎหมายนะครับการครอบครองซากมนุษย์นะครับหรือชิ้นส่วนมนุษย์มาแก้ไขเมื่อปี 2562 นี่เองนะครับ การมีของเหล่านี้ต่างๆนี่นะครับต้องบอกก่อนห้ามซื้อขายกัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกหลานหรือเป็นการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นต่อมาได้ครับการที่จะมีของเหล่านี้นะครับหรืออัฐินะครับก็ต้องเป็นของมรดกตกทอดรุ่นสู่รุ่นต่อๆกันมาไม่ใช่มีการขายกันไปขโมยตามฮวงซุยขโมยตามหลุมอันนี้ถือว่าลักทรัพย์นะครับของเหล่านี้ที่ผมได้มาเขามอบให้มาว่าเนี่ยช่วยเอาไปดูแลต่อด้วยนะเพราะของพวกนี้มันไม่มีแล้วและเขาก็จะหมดรุ่นของเขาต่อไปนะครับก็เอามาสะสมแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่ใช่มีปั้นเหน่งแม่นาคคนเดียวนะปั้นเหน่งที่อื่นๆก็มีแต่ทุกวันนี้ มีการลักลอบตัดเกิดขึ้นมีลักลอบการค้าเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผิดกฎหมายนะครับต้องระวังนะครับก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมจิวจักรพงศ์นะครับ SUPER JILL กูรูมูนะครับช่อง AYOTHAYA MEDIA นะครับก็เป็นกำลังใจผมจะได้เอาเครื่องรางที่คุณไม่เคยรู้ที่คุณไม่เคยเห็นเอามาให้คุณดูอีกขอบคุณมากครับ
AYOTHAYA Media International.